สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ จะมาถามนะครับนี่ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ นี่ครับ ดูครับ ดูควันนะครับ รถไม่ได้หนักเท่าไหร่นะครับ นี่ นี่ครับ เนื่องจาก เอารถนะครับ ไปเปลี่ยนแหวนนะครับ เปลี่ยนแหวน เปลี่ยนบ่าวาล์วนะครับ ดูนะครับ ทำช่างที่ไม่รู้จริงนะครับ นี่ อันนี้ก็ใครที่เจอนะครับ รถที่จะทำเครื่องใหม่นะครับ สมมุติว่าจะทำเครื่องใหม่นะครับ ผมแนะนำให้เป็นช่างที่เขาร้อยนะครับ ก็ดูเอาครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ แล้วก็ไม่ยอมแก้ให้ด้วยนะครับ นี่ นี่ก็ช่างที่อยู่ในบ้านนะครับทำนะครับ ก็ดูเอาครับนี่ ผมว่าอาการอย่างนี้นะครับ ไม่นานครับ อาการควันออกเยอะๆ อย่างนี้นะครับ ไม่นานครับ ดูเอาครับ นี่ รถไม่ได้ติดหนักเท่าไหร่นะครับ ครับ เกิดจากอะไรครับ ช่วยบอกหน่อยครับ ใครที่รู้ครับ หมดไปก็ 20,000 นะครับ รวมค่าช่างนะครับ เปลี่ยนแหวนนะครับ ทำวาล์วนะครับ นี่ แต่ได้สภาพนี้มานะครับ ดูครับ ดู นี่ครับ ใครที่รู้ครับ ช่วยบอกหน่อยครับ ว่าเกิดจากอะไรครับ นี่ ถ้าทำจากศูนย์ก็ประมาณ 36,000 นะครับ นี่หมดเงิน 20,000 แล้วครับ แต่ได้รถอย่างนี้นะครับ ก็มือใหม่ครับ ก็ดูเอาครับ ว่าควรทำจากไหนนะครับ นี่ก็ไม่ยอมแก้ให้ด้วยนะครับ นี่ นี่ดูนะครับ เหมือนควันเตาเลยนะครับ เตาเผาถ่านเลยนะครับ นี่ 36 แรงนะครับ นี่ ดูครับ ดูครับ ดูควันนะครับ นี่ก็น่าจะตั้งมาร์กไม่ถูกนะครับ ผมคิดว่านะครับ นี่ผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากนะครับ ดูนะครับ แต่รถทำงานปกตินะครับ ดูครับ ถ้ารถไม่ตายก็คนนะครับ ทีนี้นะครับ เป็นมะเร็งตายนะครับ ดูครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาพูดเรื่องนี้นะครับ เรื่องที่ช่างทำเครื่องไม่ร้อยนะครับ แต่อยากทำนะครับ ถ้าไม่แน่จริงนะครับ ทำไม่ได้นะครับ เครื่องนะครับ ถามว่าทำได้ไหม ทำได้นะครับ นี่ครับ ทำแล้วก็ออกมาอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ ถ้าคุณไม่ร้อย คุณอย่าคิดไปทำรถคนอื่นนะครับ แล้วก็คิดเอาค่าแรงเขานะครับ นี่ นี่ครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ